ว้า กินกับข้าวต้มนะครับ มาอีกแล้วครับท่าน วันนี้มีแกงเขียวหวานนะครับ แล้วก็ ต้มกะหล่ำเจนะจ๊ะ
แกงพี่อ่ะพี่ใส่เต้า
ใส่เห็ดด้วยนะครับ
ใส่เต้าเจี้ยวหน่อยเออมัน
ไอ้นี่เป็นแกงเขียวหวานนะครับ เจ ดูหน้าตาน่ากินจัง <laughs> กินกับข้าวต้มนะครับ มาเลยผมลิ้มบักเอี่ยมชินิพ่อตั้งให้อีกแล้วครับท่าน ว้า <laughs> ผมลิ้มบักเอี่ยมชินิพ่อตั้งให้นะจ้า อื้อหือ แกงเขียวหวานนะจ้า นี่เลยนี่เลยอืม อื้อหือ เช่นเคยนิดบัวแก้วสกุลกรภูพันธ์เป็นผู้ทำ <laughs> คนแกะนั่งอยู่นี่ <laughs> อร่อยจริง ต้มกลับ เจตูนเจตูนทำเจตูน ทดสอบ กิน อร่อยอร่อยอร่อย เอาแกงแค่ สักช้อนหนึ่ง แกงเขียวหวานฝีมือนิดบัวแก้ว พบกันคลิปหน้านะครับ แล้วเจอกันใหม่บ๊ายบาย